ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่รักจังฟัง Podcast วันนี้แรทตี้จะชวนทุกคนมาฟัง สิบห้า ข้อคิดจากแมว จากหนังสือแมวเป็นที่พึ่งแห่งคน ที่บอกเลยว่าแค่อ่านแค่นึกตาม ใจก็นุ่มเหมือนขนแมวเลยค่ะ แทบพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ สิบห้า ข้อคิดจากแมวที่ทำให้ใจอุ่นขึ้น หนึ่ง อยู่กับปัจจุบันเหมือนแมว แมวไม่ห่วงอดีตไม่กังวลอนาคตนะคะ เวลามันเจอแสงแดดอุ่นๆ ก็หลับตาพริ้ม หรือเล่นกับใบไม้แค่ใบเดียว แล้วมีความสุขทั้งวัน แรตตี้ว่าเราก็ลองฝึก enjoy moment เล็กๆ รอบตัวดูนะคะ สอง. รักตัวเองเป็นก่อนรักใคร แมวไม่ฝืนทำสิ่งที่ไม่ใช่เพื่อเอาใจใครค่ะ มันเลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการ จะนอนตรงไหนกินอะไรเลือกเองหมด นี่แหละการรักตัวเองอย่างแท้จริง สาม. กล้าที่จะปฏิเสธ แมวไม่ฝืนใจค่ะ ถ้ามันไม่อยากเล่นไม่อยากกอด มันเดินหนีหน้าตาเฉยเลย เป็น reminder ดีๆว่าเราก็มีสิทธิ์บอกไม่ได้เหมือนกัน สี่. พักเมื่อเหนื่อยไม่ต้องฝืน แมวไม่ทนฝืนเวลาง่วงหรือเพลียค่ะ มันนอนแบบไม่แคร์สายตาใครด้วยซ้ำ เราเองก็ควรให้สิทธิ์ตัวเองพักเมื่อรู้สึกว่าใจเริ่มล้า ห้า. หาความสุขจากสิ่งเล็ก แค่แสงแดด เสียงนก หรือกล่องกระดาษใบเดียว แมวก็สามารถสนุกกับมันได้ทั้งวันเลยเลยค่ะ เราลองฝึกมองหาความสุขเล็กๆ แบบนั้นดูนะคะ หก. ทำตัวสบายๆ แต่มีจังหวะของตัวเอง แมวดูเหมือนชิลมาก แต่จริง ๆ มันมีจังหวะชีวิตของมันค่ะ มันรู้ว่าตอนไหนควรเล่น ตอนไหนควรนอน ตอนไหนล่าเหยื่อของเล่นนะคะฮ่าชีวิตคนเราก็คล้ายๆกันนะ ต้องหาจังหวะของตัวเองให้เจอ เจ็ด. ไม่ต้องรีบเสมอไป แมวไม่เร่งรีบค่ะ เวลามันเดินมันค่อยๆย่อง บางทีเราก็ไม่ต้องเร่งอะไรขนาดนั้น ค่อยๆไปก็ถึงเหมือนกัน แปด. ให้เวลาอยู่กับตัวเอง แมวมีมุมส่วนตัวเสมอ เวลาอยากอยู่เงียบๆ มันก็เดินไปหามุมสงบ เราเองก็ควรให้เวลานี้กับตัวเองบ้าง เก้า. สงบแต่ยังคงสังเกตโลก แมวอาจดูนิ่ง แต่หูมันขยับตามเสียงเสมอ แปลว่าแม้จะอยู่เฉยๆ ก็ยังคอยเรียนรู้สิ่งรอบตัว สิบ. กล้าลองสิ่งใหม่ๆ เห็นกล่องใหม่ หรือของเล่นใหม่ แมวต้องเดินไปดม ไปสำรวจ ชีวิตเราก็ต้องมีความกล้าลองแบบนี้บ้างเนอะ สิบเอ็ด. รู้จักปล่อยวางเร็ว แมวทะเลาะกับแมวด้วยกัน แป๊บเดียวก็เดินหนี ไม่เก็บมานั่งคิดวน ถ้าเราปล่อยได้แบบนั้น ใจก็คงเบาลงเยอะ สิบสอง. ภูมิใจในความเป็นตัวเอง แมวไม่พยายามเป็นสุนัขหรือสัตว์อื่นค่ะ มันเป็นแมวในแบบของมัน เราเองก็ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร สิบสาม. รู้จักรอคอยเวลาเหมาะสม แมวล่าเหยื่อของเล่นนะคะ <laughs> ฮ่าฮ่ามันรอจังหวะที่ใช่ ชีวิตคนเราก็ต้องรอเวลาที่เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการเหมือนกัน สิบสี่ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่รัก แมวจะเลือกนั่งบนตักคนที่มันไว้ใจ เลือกสิ่งที่มันรัก เราก็โฟกัสพลังกับสิ่งที่เรารักและให้คุณค่าดีกว่า สิบห้า แค่อยู่ก็สร้างความสุขให้คนรอบข้างแล้ว แมวไม่ต้องพยายามเป็นอะไรพิเศษ แค่เป็นมันเองคนรอบข้างก็รัก เราก็เช่นกันนะคะ แค่เป็นตัวเองในแบบที่เราเป็นก็มีค่ามากแล้ว นี่คือ สิบห้า ข้อคิดน่ารักจากแมวแมวที่แรตตี้อยากแชร์ให้เพื่อนๆค่ะ สำหรับใครที่อยากอ่านเนื้อหาฉบับเต็ม plus ภาพประกอบสุด cute สามารถสั่งซื้อหนังสือแมวเป็นที่พึ่งแห่งคนได้นะคะแรตตี้จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ ถ้าชอบ podcast แบบนี้ฝากกดติดตามรักจังฟัง podcast แชร์ให้เพื่อนฟังด้วยนะ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย